สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community นะคะ วันนี้พามาอยู่หน้าภาพ The Luncheons on the Glass ของเอดูอาร์มาเน่นะคะ และคนเดิมของเราค่ะ พี่มิ้ง พี่รินทราชูโต สวัสดีพี่มิ้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
วันนี้พี่มิ้งจะพาหมอมาเจาะลึกประวัติของมาเน่ทำไมเขาจึงเป็นคนสำคัญ
อ่า ค่ะ
อะไรเปลี่ยนชีวิตเขาเขามีความโดดเด่นยังไงบ้างนะคะค่ะ
สำหรับคุณคนนี้นะคะคุณหมอ คุณเอดูอาร์มาเน่นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เราเคยเล่าไปในห้องของซาลงนะคุณหมอ
ค่ะ
คุณคนนี้นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่ารูปของเขาโดนปฏิเสธจากซาลงนะคะ
แต่เธอเป็นผู้ไม่แพ้
อืม ใช่ เธอเป็นหัวโจกนะคะ ที่จะแบบ เอ้ย ฉันไม่ยอมนะคะแล้วก็
ไม่ยอมจะต้องจัดการกับสิ่งนี้ให้ได้
เออ นางจะเป็นประหนึ่งแบบพี่ใหญ่ของแก๊งนะคะเป็นศูนย์กลางค่ะของกลุ่ม
พี่ใหญ่ค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมภาพนี้ถึงถูกปฏิเสธ
อ่าเนี่ยแหละค่ะคุณหมอ ภาพเนี้ย
ก็ดูสวยนะ
สวยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ ภาพเนี้ยเป็นอะไรที่ช็
เหรอ
อกวงการมากในยุคนั้นอ่ะ
เหรอทำไมอะคะ ทำไมถึงช็อกอะ
มาทายกันนะคะคุณหมอ ภาพนี้ก็ดูสวยใช่ไหมคะ
ใช่
ฝีแปรงก็ดูโอเคนะ
ก็ดูโอเคนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่โอเคให้คุณหมอทาย จึงจึงจึง
ผู้หญิงโป๊ก็น่าจะโอเคนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่ะเฉลยนะคะ ผู้หญิงโป๊เนี่ยแหละค่ะคุณหมอที่เป็นปัญหา
อ่ะ อ่ะทำไมอะคะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะ subject ของผู้หญิงนูดไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยนะคะคุณหมอ เพราะว่าแต่ว่าผู้หญิงนูดเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ไม่ใช่บ้านๆอย่างนี้อืม
ใช่เป็นเรื่องของเทพีวีนัสนะคะ เป็นเรื่องแบบกรีกโรมันนะคะ หรือไฮโซต่างๆนะคะ แต่ผู้หญิงคนนี้นะคะ
ปิกนิกในสวนไม่ได้
นั่งแบบ ปิกนิกในสวนแล้วก็มีผู้ชายรายล้อม ทีเนี้ยมันมีแอบมีนัยยะว่าเธออ่ะไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาด้วย
อ๋อค่ะ
เธอเป็นโสเภณี ดังนั้นเนี่ย
เลยโดน
ก็เลยรู้สึกคนก็เลยรู้สึกว่าหุย
รับไม่ได้
วิตถารมากเลย
อืม
ซึ่งจริงแล้วเรื่องราวของเรื่องราวของโสเภณีอ่ะจริงๆก็เป็นมีในยุคนั้นนะคะ
ถูกปฏิเสธเลย ค่ะ
แต่การที่จะเอาออกมาตีแผ่เล่าในศิลปะมันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยใช่หรอ
ไม่ได้
ใช่หรอศิลปะมีอย่างนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละภาพเนี้ยก็เลย ถูกปัดตกจากซาลงไปนะคะทั้งที่มันก็ดูโอเคนะคุณหมอมันก็ดูสวยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะพอโดนปัดตกรอบแรกเนี่ย มันยังมีเรื่องราวต่อจากนั้นนะคะก็คือว่า ก็มีเวลาที่ศิลปินนะคะเขาโดนปฏิเสธไปใช่ไหมมันก็มีคนที่ไม่พอใจค่ะคุณหมอแบบหาว่าคณะกรรมการไม่ยุติธรรมบ้างเล่นพรรคเล่นพวกบ้างนะคะทีนี้กษัตริย์นโปเลียนที่3เขาก็รู้สึกว่าถ้าเห็นว่าแบบการตัดสินไม่ยุติธรรมก็เอาภาพของพวกที่โดนปัดตกมาจัดแสดงเลยละกันให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเอง
อืม
นะคะ
ไปดูทางไหนเยอะก็เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมใช่ไหม
ให้ตัดสินกันเองก็แล้วกันนะ
อ่า
ทีนี้มันก็มีเขาเรียกว่านิทรรศการของผู้ที่โดนปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ
นะคะคนที่โดนปัดตกนั่นแหละ ภาพนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคุณหมอ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพของนิทรรศการผู้ที่โดนปฏิเสธโดนปัดตกแล้วนะภาพนี้ก็ยังอื้อฉาวอยู่ดีค่ะคุณหมอ เพราะความเป็นแบบ subject แบบเนี่ยผู้หญิงแบบมองหน้าอย่างนี้ท้าทาย
อ๋อ
สังคมมาก นี่แหละค่ะ
โอ้ภาพอื้อฉาว
มันเป็นภาพความอื้อฉาวซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความแบบกบฏในจิตใจของคุณมาเน่ด้วยนะคะบอกนิดนึงว่ามาเน่กับโมเน่อะชื่อออกเสียงคล้ายกัน
อืม ใช่
แม้แต่เรายังสับสนใช่ไหมคะ
ตอนแรกถ้าไม่ได้อ่านเนี่ยก็สับสนมากเลยค่ะ
อืม ก็จะคิดว่าเป็นคนเดียวกันใช่ไหม่
ใช ค่ะใช่
คือแม้แต่เขาสองคนเองอ่ะก็ยังรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดว่าทำไมแบบ
ชื่อใกล้เคียงกันเหลือเกินอ่า
ทำไมแกกับฉันแบบชื่อใกล้เคียงกันนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุก
ค่ะ
ของศิลปินที่ชื่อมาเน่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ในเวลาผ่านไปชีวิตของเขาเนี่ยก็ยังทำงานศิลปะในแนวแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะได้มีการเปลี่ยนแปลงแนวไหมเลย
อ่า อืม มีค่ะคุณหมอก็คือว่าคนนี้นะคือแปลกมากเลยคือแม้ว่าเขาจะเป็นรวมกลุ่มกันที่คาเฟ่เชบัวใช่ไหมคะแบบเฮ้ยคุยกันเรื่องแบบความไม่ยุติธรรมของศิลปะแบบเนี้ยแต่ในนิทรรศการ
ค่ะ
Impressionist ครั้งที่หนึ่งอ่ะเขาไม่ร่วมด้วยนะคะคุณหมอเออ
ทำไมล่ะ
ทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มิงสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาคุณมาเนี่ยเขาถึงไม่ร่วมด้วยนะคะแต่เขาเองอ่ะก็เป็นคนที่เหมือนพยายามที่จะส่งรูปเข้าไปเสนอซาลงในครั้งต่อๆไปคือเขามีความแบบต้องการที่จะประสบความสำเร็จในซาลงมากกว่า
ด้านนั้นอ่า
ใช่ค่ะก็เป็นแบบความขบถของศิลปินนะคะคุณหมอแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบ
อืม เขากบฏทั้งสองด้านเลยนะ
อืม ใช
เขาก่บฏต่อซาลงด้วยแล้วก็กบฏต่อ Impressionist ด้วยเนาะคนเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าหัวนางจะต้องไปในค่ายการกบฏตลอดเวลา
ใช่ ใช่ก็เป็นแบบและ
เด็กดื้อ
เด็กดื้อ
เด็กดื้อ วันนี้นะคะเรื่องราวดีๆจากคุณมิ้งพรินทราชูโตนะคะเป็นเรื่องราวของมาเน่นะคะพี่ใหญ่ของวงการ Impressionist กบฏนะคะหน้าภาพ The Luncheon on the Glass เรื่องราวดีๆสนับสนุนโดย River City และคุณพรินทราชูโตขอบคุณมาณที่นี้วันนี้ดร.ตุลยา Community ขอลาไปก่อนนะคะเราพบกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ